ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับโอมฟลุ๊คเก้าเอิร์ธบุ๋นเปรม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเรามาเล่นเกม
อ๋อ
อ่า ซึ่งความมั่นใจในการเล่นเกมของพวกคุณนี่ระดับไหน
ศูนย์นะ
ศูนย์
แรงอ่ะ
เยอะอยู่นะฮะ
เยอะอยู่นะครับ
เท่าไหร่ครับพี่
ถ้าสิบประมาณ
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้พูดเลยนะ
ชอบมันมั่นใจเกินร้อยอะเรา
สูงสูงฮะ
สูงสูงโอเคสูงก็พอทีละคู่แล้วกันมีอะไรอยากจะข่มก่อนไหมก่อนแข่งก่อนรู้ด้วยว่าเกมมันเกมอะไร
เกมอะไร
เกมอะไรดีกว่า
ผมยังไม่บอกไงให้คุณข่มก่อนเลย
ไว้ก่อนข่มไว้ก่อน
เราเราข่มแล้ว
นั่นขู่
อันนั้นขู่
ไม่ได้ข่ม
ส่งเหรอส่งสู้
ส่ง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 
เฮ้ยเฮ้ย
ให้แม่บ้านเขาข่มไป
เอาก็เล่นด้วยอ่ะ
เอาให้แม่บ้านข่มไประ
วังระวังตัวระวังตัวไว้ระวังตัวไว้
เขาข่มไปยัง
ข่มมาแล้วข่มมาแล้ว
แล้วฝั่งนู้นนะ
เป็นแบลอ่ะ
รู้แล้วว่าแพ้แน่นอน
เอาละเราเห็นหนึ่งพลังแล้วอ่ะเดี๋ยวพูดชื่อเกมก่อนแล้วกันเกมนี้ครับมีชื่อเกมว่าบอลลูนสื่อรักครับ
ครับผม
เล่นไง
ง่ายมากเกมนี้ง่ายมากอ่ะเดี๋ยวพี่ช่างจ๋า มาเตรียมเวทีให้หน่อยครับ บอลลูนแน่นอนเกมนี้ต้องเกี่ยวข้องกับลูกโป่งอยู่แล้ว เกมนี้ไม่ยากครับเพียงแค่คุณเนี่ยเอาลูกโป่งเนาะ จากฝั่งหนึ่งไปใส่ไว้ในตะกร้าให้ได้มากที่สุด แค่นั้นชนะเลย
หยิบไป
ง่าย
หยิบไป
สามารถเอาไปใส่ตะกร้าได้แต่
แต่
ห้ามใช้มือ
นั่นไง
คุณพระคุณเจ้าและสถานที่ที่ผมจะวาง
ครับ
ผมคนเลือก
ครับ
ผมอาจจะวางไว้เอ๊ะข้างๆกันตรงนี้หรือตรงไหนก็ได้แล้วแต่ผม
ครับ
นะครับทุกคนนะไม่มีใครมีข้อครหาอะไรนะฮะ
ได้
ไม่มี
คุณเปรมโอเคนะ
โอเค
เก้าเอิร์ธโอเคนะ
โอเคฮะ
ฝั่งนี้ไม่ถาม ไม่รู้ว่าโอเคอยู่แล้วโอโอเคอยู่แล้ว มา พร้อมจะแข่งไหมจ๊ะ ไม่พี่ช่างอ่ะผมจะแข่งไหมทำให้น้องดูไม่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 ทำด้วย เดี๋ยวหักเงินเดือนพี่ช่างคนนี้ด้วยนะฮะ อยาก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  มาถ้าพร้อมแล้วจุดสตาร์ทตรงนี้เลยครับ
ใครจะเริ่มก่อนดี
ใครก่อนดีคนนั้นออกไหม
เอาให้ออก
ไป
ไปส่งตัวแทนครับ
เอาอีกแล้ว
มาเราอะครับเรา
ไปยิงฉุบเลย
อ้าวแม่บ้านแม่บ้านมาตีกันตอนนี้
อ่ะคนแรก
เฮ้ยไม่
จริงจริงโอนออกก็คนแรกคนแรกเลย
คนแรกก็ได้
แพ้คน
แพ้คนที่สอง
คนแรกดีกว่า
ตับ
อ่าโอเค
เอ้ย
ตีกันอีกแล้ว
ทำไมตีกันบ่อยจังเลยอะมาคู่แรกคือ
ผมครับ
บุญเปม
เราคนไปหลบตรงไหนดี
โดยที่แต่ละคู่ผมให้เวลา เก้าสิบ วินาทีเท่านั้นนะครับ
ครับ
ยืนอยู่ตรงไหนดี
อ๋อตะกร้าอยู่นู่น
ตรงนี้ได้เนาะ เริ่มตรงนี้นะครับมา
ดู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 
ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่งจับเวลาครับตรงนี้ ไป
ง่ายอ่ะง่ายอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็น
ง่าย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 กลับมาเลยกลับมาเลยเริ่มใหม่
รีบไปไหนอ่ะ
รีบไปไหน เอาให้มันยากขึ้น
ชิดๆกันหน่อยดิ
โอ้ ผมมงมาได้ไหม
เอ้ยได้ได้ระวังแตกด้วยนะ
ครับ
โว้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 ค่อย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 โอ้ยเสียวมากเลยฮะ
มองไม่เห็น
มาก
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นจะหย่อนลงไหมโอเคหนึ่งลูก ของที่สองหันข้างครับหันข้าง อีกข้างหนึ่ง โอเค
ได้
ไป
หนึ่งสอง
ระวังอย่าให้แตกด้วยนะครับ
โอ้ยชิวมียากกว่านี้ไหมฮะ
เฮ้ย ล่วงได้ดิ ไม่ได้ไม่ลงเหรอเอาใหม่อะง่ายๆให้ตรงอกโอเค โอเค
ยากกว่าตะกี้อีกจริงอันนี้ยากอ่ะ
อ้าวเมื่อกี้เขาบอกอันนี้ยาก ซ้ำ ยากต้องซ้ำ
หนึ่งสอง
โป๊ะ
ลงมันติด
เออยังลงอยู่ ต่อไปตรงไหนดีหันข้าง อ่าต่ำลงหน่อยอีก
ใจเย็นใจเย็นเออ
เหลืออีกยี่สิบวินะครับ
พยายามเดินเข้าหากัน
พร้อมเล่นเลยไหม
ตามคิวครับตามคิว
ลูกนี้อาจจะเป็นลูกสุดท้ายได้หรือเปล่าสิบวิสุดท้ายครับไป
หนึ่งสอง
สี่สามสองไม่ไม่หนึ่งเฮ้ยได้ไหมไม่ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ลงไม่ลง
ลมมันแรง
แต่ว่าลงไปทั้งหมดสามลูกถูกไหมฮะ
ครับ
บุญเปรมทำไปสามคะแนน
ครับ
ต่อไปเป็นตาของใคร
จริง
โอมฟลุ๊คเหรอ
ตะกร้ามันก็ใส่ได้สามลูกไม่ใช่เหรอ
อะไรนะครับ
ตะกร้ามันใส่ได้แค่สามลูก
มันวางได้เพิ่ม
อ๋อเหรอ
บอกเลยว่าพี่ช่างเล่นมาแล้วพี่ช่างได้ประมาณยี่สิบสองลูก
เห็นไหมเขาขิง พี่ก้าวเดี๋ยวดูได้ยินแล้ว
เดี๋ยวดูพี่ก้าวเดี๋ยวดู
เดี๋ยวตอนนี้เราต้องมาถามบุญเปรมก่อนเมื่อกี้เกมยากไหม
ง่ายครับง่าย
ไม่เก่งเอง
อ๋อง่ายแต่ผมไม่เก่งเอง
พวกผมกากเองฮะ
แล้วก้าวเอิร์ธล่ะเห็นนะชิวๆว่าเกมนี้
ชิวครับชิว
เนี่ยมันอย่างเงี้ยโอเค
ชิวๆเนาะเอางี้ดีกว่าผมรู้ว่าคุณน่ะรักเพื่อนสองคนนี้มาก
ครับ
เขารักมาก
ผมจะให้พวกคุณเนี่ยเป็นคนเลือกที่จะวาง
ได้เลยครับยินดีครับยินดี
ผมไม่ได้แกล้งพวกคุณ
ตัวนี้ตัวปั่นเลยครับตัวนี้ตัวปั่นเลย
มาถ้าพร้อมนะครับ เตรียมตัวจับเวลานะครับโอมฟลุ๊ค สาม สอง
เริ่มจากสูงก่อน
เริ่มครับ
สูงเลย
ไปแล้ว
โอ้ชิวทำบ่อยครับพวกนี้
โซคิว ตอนลงอ่ะจะลงหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
เออนิ่มนวลนิ่มนวล
ยังไงลุง
ยากขึ้นหน่อยยากขึ้นหน่อย
บอกทีมนี้เขาละมุนมาก
จริง
เอาดังหันข้างหันข้าง
ฟันไหม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาตนิดนึงนะหันอีกด้านหนึ่งได้ไหมกล้องอยู่นู่นเออ วับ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  เออแค่นั้นเอง
เอาเลย
อันนี้จับเวลาไหมครับ
นี่จับเวลาครับเก้าสิบวินาที
โอ้โหพี่ก้าว สบายมากเลย
เอาเอาเอาสบายมากเลย
ฟาวแล้วฟาวแล้วกลับ
มาฟาวฟาวมาลูกใหม่มาลูกใหม่
สบายมากเลย
เอาเอาพุงเอาพุงเอาพุง
เอาพุง เอ้ย
สบายมาก
เอาแล้วยังไง ยังไง
ลง
ลงไหมลงไหมลงครับต่อเนื่อง
อ่ะเออเลือกมาก
เอายากๆเลย
หันหลังหันหลังอ่ะโอ้โหเอออันนี้แหละ
เออยากจริงอ่ะ
โอ้โห
ขาอ่อนด้วยเดี๋ยวสองสองคนมาช่วยได้มาช่วยได้มา
มาช่วยมาช่วย
เฮ้ย
สามสิบวิครับ
แพ้แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แพ้แน่
แพ้เอาโอเค น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายของคุณแล้วนะ
อะไรเอาตัวไหนให้เลือก
อ่าให้เปรมให้เปรมให้เปรมเลย
อีกสิบวิสุดท้ายครับ
สิบนะ
สิบ
เมื่อกี้สอง
เก้าแปดเจ็ด
ยอมว่าเธอเปีย
หก ห้า สี่
ผมว่าผมไปแล้วล่ะ
หมดเวลาครับ
เป็นได้
แกล้งเขาไปเยอะ
เดี๋ยวดู
ทีมงานจ่ายได้กี่ลูกอ่ะสองลูกไหม
ขอบคุณครับสรุปใครแพ้ใคร
เพราะฉะนั้นครับ
ยังยัง
โอมฟุกได้ไปสองคะแนนเดี๋ยวก่อนเก้าเอิร์ธอะไรนะ
สรุปใครแพ้ใครชนะ
ใครแพ้ใครชนะ
ใช่
เดี๋ยวรู้ตานี้นะครับ เก้าสิบ วินาทีเป็นของพวกคุณคนที่จะให้ลูกโป่งพวกคุณนะเก้าเอิร์ธจะเป็นสี่หนุ่มเลยผมให้แกล้งได้เต็มที่อยากทำยังไงทำเลย
เราละแขนนั่นเนี่ย
จุดไหนก็ได้จะให้เป็นแค่ไหนก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเขาวางแผนกันจริง
วางแผนแล้ว
ผมบอกว่าลิ้น
ลิ้น
เอาลิ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้เหรอโอเค
แฟนคลับทั้งบ้านครับผมบอกก่อนตรงนี้ว่า
มัน
ผมให้น้องๆเลือกกันเองนะครับนี่ผม safe zone ของผมแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะ
เมื่อกี้ผมบอกเลยฟันใช่ไหม
ฟัน
ฟันไม่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแตก
แค่พูดแค่พูด
มามาถ้าพร้อมแล้ว
จมูกจมูก
เก้าเอิร์ธ
โอ้โห
สาม
อย่าเลยดีกว่า
สองหนึ่งจับเวลาครับ
เอิร์ธเก้า
ไปแล้
เร็วดิลุงลุงเร็วกว่านี้อีก
ว นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม
เดินเดินเดิน
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวนู่นนู่น
ทางไหนทางไหน
เก้าเอียงเด้อ
พี่มองไม่เห็น
อะไรเอียง
เอียงเอียง
อ่าลง
ลงค่อยๆลง
อะไรพี่บุญพี่บุญนะ
เอ้ยเฮ้ยทำไมสบายจังอะ
เต็มเลยค่ะ
หันหลังหันหลังหันหลัง
หันหลังหันหลัง
ง่ายไปปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องจับแล้วล่ะมือเนี่ย
พี่มันไม่ได้วะ
เฮ้ย
อ่ะ
ได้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 
เออ
ไม่น่ารอด
เดี๋ยวก่อนเหมือนเหมือนแม่บ้านลากไปอ่ะมานี่
พี่พี่ด้านนี้
กลับบ้าน
รู้เลยบ้านนี้ใครใหญ่
เออใครใหญ่รู้เลย
นี่แอบหนีไปคาราโอเกะมา
เฮ้ยเฮ้ยไม่หลุดด้วยติดอะไรก็ไม่รู้ไม่หลุด ตอนนี้คะแนนเท่าอมปุ๊กนะต้องยากขึ้นกว่าเดิมนะ
หันหลังครับหันหลัง
หันหลังเยอะ
หันหลังให้กันหันหลังให้กัน
เอาละ เนี่ยโดนคืนเลยเห็นปะ เดินยังไงเปรม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอวางใหม่ได้ปะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่าวางไว้ตรงกลางหน่อยให้เขา
มาเหลือกี่วิครับ
เออ
ยี่สิบห้าวิ
เออ
อ่ายี่สิบห้าวิ
เออ เดี๋ยวเฟื่อให้อีกสองสามลูกยังได้
ยี่สิบ
เราว่า
เอิร์ธเอิร์ธค่อยๆเดี๋ยว
สิบห้า
เก้าชิดเก้าชิด
เอาดิ ไปหน่อยเอาหน่อย
ตอนวางเนี่ยแหละประเด็น
เนี่ยเขาจะได้เท่าเราแล้วนะ
โอเคหมดเวลาครับ
เอ้ย
อ๋อเขาได้เท่าอ่ะ สาม
อ่ะยังเหรอ
สามครับสามครับ
โอ้ยโกงเขาหน่อยดีเขาจะได้แพ้ไง
หนึ่ง
ยิงให้เขาแพ้หน่อย
อะไรนะหมดเวลาก่อนเหรอครับ
โอ้ยอะไรนะครับ
เปรมหมดเวลาหมดเวลาเลยล่ะ
เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้เดี๋ยวก่อนนะทุกคนได้ยินใช่ไหมผมบอกหมดเวลาก่อนเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าทุกอย่างผมเป็นคนตัดสินเนาะ
ถูกต้องครับผม
ถูกต้องนะ
ใช่ครับใช่ใช่
เพราะฉะนั้นครับ
ใช่ใช่
เก้าเอิร์ธได้สองลูกเท่านั้นนะครับ เท่ากันนะเท่ากันเท่ากัน
อ่า
เอาอย่างงี้
แต่ว่าตอนนี้ บุญเปรมชนะไม่โดนลงโทษแล้ว สบายมากครับเพราะว่าเกมนี้ครับ กับการลงโทษ ลงโทษลงโอ้ลงโทษว่ะ
อืม
ลงโทษ
ลงโทษสองคู่ครับ
ครับผม
งั้นสอง คู่เชิญตรงกลางเลยครับ
เห็นไหมแข่งกันไปแข่ง
ไปพูด
เกมนี้
กันมาแพ้เลย
ชนะไง
คือเกมลงโทษ
ครับ
ครับ
มีชื่อเกมว่า Lover Map
Lover Map
อ้าว
ได้ครับ
พี่ช่างขออุปกรณ์หน่อยครับ
ตาย
สี่คน
ตาย
ต้องยืนอยู่บนนี้
มันเก็บ ผมว่าเห็นกระดาษแล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่บรรยากาศ
โอ้โห
น่าจะลื่นพี่
อันนี้คือเลเวลหนึ่งให้ลอง test ๆก่อนทั้งสี่คนลองขึ้นมายืนก่อนครับ
อ๋อยืนสี่คนเลยเหรอครับ
ให้ให้ไปให้แบบฐาน
สี่คนครับ
โอ้พี่โอมคนเดียว
เสาหลักขึ้นก่อน
โอมคนเดียวก็เต็มจริง
ก็เต็มเลย
พี่โอมเท้าใหญ่ด้วยอ่ะ
พี่เก้าก็ใหญ่
ไม่
เท้า
อ๋อ
เท้าเท้า
เอาละเสือกรองเท้ายาวอ่ะ
ครับผม
คุณสามารถนะครับกอดคอกันขี่หลังกันหรือว่าจะทำอะไรได้หมดนะฮะอ่า
โอ้ยสบายสบาย
สบายครับสบาย
อันนี้สบายสบาย
ยืนทั้งวันยังได้เลย
อันนี้ทั้งวันได้
เดี๋ยวไปท้าก็ดิ
งั้นออกครับ บุญเปรมช่วยอะไรพี่อย่างหนึ่ง
ใครพูดวะ
ครับผม
ได้ครับผม
ฝากพับหน่อยครับ
ได้ฮะ
ทับอีกเหรอ
เอาดีนะพี่บุญ
เอาอีกป่ะ
โอ้ค่อย
เฮ้ยเดี๋ยว ก่อน
มีกี่เลเวลครับ
อ่า
เอาสักสามก็พอ
อ่าได้ครับ
อ่าอันแรกๆเอ้ยน่ารัก
งาพับออกมาได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยเป็นหนึ่งแล้วนะ
รักกันดีอันนี้ให้หนึ่งเลย
อ๋ออันนี้
อันนี้เลเวลสองแล้ว
เอา
เมื่อกี้ไปแล้ว
เมื่อกี้หนึ่งไงเมื่อกี้หนึ่ง
ที่หนึ่งอ๋อ งั้นไป งั้นหนึ่งก็เอาเท่านี้นั่นแน่
อายา
ผมต้องมายืนเรียงกันแน่เลย
เท้านี่ไงยืนเรียงกัน
เออชิวๆไป
อ่ะลองดูครับ
ยังไง
อ่ะทีละทีละคน จิ๋วยืนขาขาเดียวไง
เฮ้ยง่ายๆดูง่ายๆง่ายหรือเปล่ายกเท้าให้ครบทุกคน
ยืน
<laughs>
อย่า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 ยืนดีๆทรงตัวนะทรงตัวนะ
ได
ขยับเอิร์ธข้ยับมาได้
ยกเท้านะ
อืม
ยังไง
เอ้ ย
อืมอืมยังไงยังไงอ่ะอ่ะอ่ะพอ
อย่าล้มนะ เอ้ย
เลเวลสุดท้ายดีกว่าครับ
ยังไม่จบอีกเหรอฮะ
ยังเขามี
ขี่หลังได้ขี่คอได้กอดกันได้ทำอะไรก็ได้แต่เลเวลสุดท้าย
ชื่อว่าสงสาร
ยืนให้อยู่
คุก
โอมอุ้มไหวปะสามคนอะ
ครับ อุ้ม พี่ก้าวพูดเป็นเล่นผมขี่หลังพี่แล้วกันพี่อุ้มสองคน
โอ้โหไม่ไหว
มา มีแผนยังไงดีกว่าสำหรับคนถูกลงโทษ
เหยียบเท้าเอิร์ธ
เอาละ
เอิร์ธ
มาขอร้องอย่าเหยียบนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมต้องแกล้งแฟนล่ะ
เอาล่ะขอร้อง
เอ้ยไอ้เต้า
ไอ้เต้าไอ้เต้าบ้า
ไอ้เต้า
หรือว่าเรา
เต้าอ้วง
หัน
หันหลังเหรอ แล้วล็อก
ฮะ
อ่ะนะฮะเอาจริงๆยิ่งกว่าการเรียนฟิสิกส์ก็คือการยืนบน mat นี่แหละครับ
อ่าอ่าอ่า
ลองดู
ใครใครใส่ผ้าใบบ้างที่ไม่มีส้นอ่ะเหยียบเหยียบเท้าพี่ได้
เหยียบเท้าพี่ได้
เออ
เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธ
ด้วยตอนนี้เสีย
เหยียบหลังพี่ก้าวก็ได้
โอ้
เสียสละเท้าแล้วเอา ยังไงสิ นี่เลยอ่ามีการกงกอดกันเกิดขึ้น
สบาย โอ้โหอบอุ่นจริงๆ
เอาแล้ว เอาแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเกาะอย่าเกาะเดี๋ยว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 
เอาใหม่เอาใหม่
แล้วคุณคิดยังไงให้โอมไปเป็นเสาหน้าตัวเขาใหญ่สุด
เปลี่ยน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 
เอาเปลี่ยนเปลี่ยน
เออ
ไม่ก็ให้โอมอยู่กลางแล้วก็กอด
ยังไงนะ
เออใช่
โอมสามคนไง
โอเค
ก่อนเหรอ
เป็นเสาหลัก
อ่ะ
ให้เขาตั้งหลักกันก่อน
เหยียบเหยียบ
ไม่ไม่
อ่ะเอาเลยพี่มันเป็นรอยนะ
เหยียบไหนอะพี่
เหยียบ
ขอร้องอย่าเลย
เอ้ยเหยียบจริงเหรอเนี่ย
จริง
มันยังไงอะเราเนี่ย
โอ้ย
เอานะ
อ่ะอ่ะให้บุญเปรมช่วยประคองเพื่อนได้แล้ว
มานี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
กันนะ
โอ้โหรักกันดีจริง
หนึ่ง
อือหือ
อ่ะขยับขึ้นมาแต่ว่า
สองจะยกเท้านะ
เออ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 
อืม
ได้ยังได้ยัง
เฮ้ย โอมโอมล้างไว้โอม
ลองอยู่พี่
โอมดึงไว้หน่อย
กี่วิอะ
ปล่อยแล้วนะปล่อยแล้วนะหนึ่งสองสาม
มา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้ได้เฮ้ยเฮ้ยกั้นหายใจไว้
เฮ้ย
โอ้ หนักแท้
พี่บุญปล่อยดิ
แม่จะ
อ่ะปล่อย โอเคเลิกเลิกเล่นกันแล้วเนาะ
ครับ
จริงจริงจบทลงโทษตั้งนานแล้ว
เอา
เห็นว่าคุณสนุกไงผมก็เลยไม่พูดอะไรทำอย่างเดียว
โอ้ พี่เล่นบ้าง
ได้นี่พี่ยืนสบายเลยนี่เพราะพี่เล่นคนเดียวเอ๊
อืม เฮ้
เอ
ะ
ย
อ
นี่เลยทีมงานเก็บเลยครับทีมช่างเก็บเลยเดี๋ยวเพื่อนมาแกล้งอีกขอบคุณมากครับ
พี่แบงค์โอ้โหพี่แบงค์นี่สุดยอดเลยนะ
ขอบคุณครับ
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 เอา